แม่นั่น ขนของไปหมดเลย ตู้เซฟว่างเปล่า เหลือแค่เสื้อผ้าที่เคยใส่ แต่ไม่มีพิรุธอะไร
เราแพ้แล้ว เราแพ้หมดรูปเลย
ใครว่าแพ้ยังไม่ถึงเส้นชัยเลย ความแน่วแน่ของคุณล่ะ
ความแน่วแน่เหรอ มีไว้ทำอะไรมีประโยชน์อะไรวะ เราทำไปตั้งเยอะไม่มีประโยชน์เลย จะเก็บทำไม ไม่ต้องเก็บแล้วมันเป็นขยะพวกนี้มันขยะมันเป็นขยะ
อย่าร้องนะ ฉันอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกลัว เสียวเสียว เสียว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 
当一次放手，再度回头已是萬年。怎麼去刪改真相？巨輪總要轉，失去唯有思念。偏一個錯失一個。